ตอนที่ สิบเจ็ด อย่างนี้นี่เอง ถึงว่าล่ะถึงได้คุ้นๆ แกเป็นคนที่ถูกอัญเชิญมาผิดพลาดที่มีเรื่องหนึ่งไม่ใช่เหรอ ถูกโยนทิ้งลงไปในหุบเหวแห่งความตายแล้วแท้ๆ ยังมีชีวิตรอดมาได้อีกนะ คนพวกนี้คือทหารที่โยนเราทิ้ง แถมยังโดนลดค่าไปเป็นลูกน้องของพวกสัตว์เลี้ยงอีก ช่างน่าขันเสียจริง ถึงจะถูกอัญเชิญมาพร้อมกับเหล่าผู้กล้า แต่แกมันก็แค่ขยะมนุษย์ที่ผิดพลาดเท่านั้นแหละ หุบปากไปเลย อ้า พับผ่าสิ กล้าดียังไงมาเยาะเย้ยว่าลูกศิษย์ฉันกัน ใครที่มาว่าร้ายลูกน้องกันฉัน ฉันไม่ยกโทษให้หรอกนะเฟ้ย เอ่อ ก็อย่างที่คนคนนั้นพูดนั่นแหละ ฉันถูกอัญเชิญมาจากต่างโลก ขอโทษที่เก็บเงียบไว้นะ พอดีคิดว่าถ้าพูดเรื่องนี้ออกไป มันจะไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่น่ะ แบบนี้นี่เอง ถึงว่าล่ะไม่ค่อยรู้เรื่องโลกนี้เลย ไม่ต้องกังวลใจ ไม่ต้องกังวลใจไปหรอกเท็ตสึยะ ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอก สิ่งที่สำคัญสำหรับเราน่ะ คือนายนั้น คือนายนั้นได้เป็นสหายที่เราไว้วางใจได้หรือเปล่า และจากนี้ที่เราได้อยู่กับนายมา พูดได้เต็มปากเลยว่านายคือคนที่เราไว้วางใจได้ ที่สำคัญที่สุด มันก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่านายเป็นลูกศิษย์ของฉันไปหรอกนะ และจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิตของนายเลย ขอบคุณนะครับ แต่ยังไงก็เถอะ ถ้าเรื่องไม่เกิด นายก็คงไม่คิดจะบอกกันสินะ ไม่รู้สิ ก็ยังยากที่จะเชื่ออยู่ดีแฮะ ว่ามนุษย์ที่สามารถดึงมหาวิชาลับออกมาใช้ได้ แต่ในเมื่อมันจะมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็มีแต่ต้องยอมรับการมีอยู่ของผู้กล้าอย่างไม่มีทางเลือก ว่าแต่ผู้กล้าคนอื่นๆที่ถูกอัญเชิญมาพร้อมกับนายเป็นยังไงหรอ มีผู้กล้าทั้งหมดหกคนครับ ที่ถูกอัญเชิญมาจากต่างโลกรวมถึงฉันด้วย แต่ว่ามีแค่สี่คนที่ถูกเรียกว่าผู้กล้า สี่เหรอ ฉันรู้แค่พวกนั้นมีนิสัยไม่ดี และหนึ่งในนั้นมีคนที่ลิมิตเลเวลสูงสุดที่ ร้อยยี่สิบห้า อืม พอพูดถึงแล้ว อยากรู้เลยแฮะหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเธอคนนั้น ตามทหารตามทหารเหล่านั้นที่ฉันสอบปากคำ มีผู้กล้าคนเดียวบุกเดี่ยวนำทัพและมีลิมิตเลเวล เก้าสิบสาม ถ้าเราปราบผู้กล้าคนนี้ไม่ได้แล้วก็เผ่าเอลฟ์ก็น่าจะไม่มีอนาคตสถานการณ์นี้เลวร้ายมาก แต่ว่าถ้าเป็นทิศยาแล้วก็อาจจะช่วยเผ่าเอลฟ์ได้ก็ได้ นครฟาราซิออน อยู่ที่นี่เองเหรอคะ ดิฉันมารายงานสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ท่านซากุ ว่ามาเลยค่ะ แม่ทัพเลม่า พะยะค่ะ ตอนนี้เรากำลังรวบรวมกองกำลังที่เหลือทั้งหมดเพื่อสกัดกั้นกองทัพมนุษย์ การเตรียมการจะใช้เวลาประมาณสี่วัน น่าจะมาถึงได้ทันเวลาค่ะ ถึงจนถึงตอนนี้กองจนถึงตอนนี้กองทัพมนุษย์ได้เคลื่อนพลไปตามเส้นทางใหญ่ในดินแดนของเราเพื่อหลีกเลี่ยงการหลงทางในป่า เนื่องจากเส้นทางสายหลักจากปราสาทแบล็กเซลมาถึงนครหลวงนั้นเป็นเส้นทางอ้อมจึงต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าจะมาถึง นครฟา นครฟาริออน แบล็กเซล และเรายังได้ส่งหน่วยออกไปเพื่อชะลอการเดินขบวนทัพของพวกมันไว้แล้วค่ะ บอกกับพวกเขาไว้ว่าให้รักษาของขวัญกำลังใจที่อันยิ่งใหญ่แห่งชีวิตแห่งชีวิตเอาไว้ อย่ากระโดดเข้าไปในเงื้อมือของศัตรู แต่เมื่อเทียบกับตัวตนที่เรียกว่าผู้กล้าแล้ว กลยุทธ์การโจมตีแบบกะทันหัน และการป้องกันปราสาทของเรานั้นไม่ได้ผลเลย ตอนนี้เราเหลือวิธีโต้กลับแค่วิธีเดียวแล้วนะ ก็คือการรวบรวมกำลังที่เหลืออยู่ทั้งหมดของเราในที่ราบอันกว้างใหญ่นี้และเข้าปะทะกับกองทัพของมนุษย์ ถ้าอยู่ที่นี่เราก็สามารถใช้พลังเวทของเราได้อย่างเต็มที่ และล้างบาปและล้างบางพวกเขาให้ราบคาบ ขอโทษขอโทษค่ะ ขอโทษนะแม่ทัพเลม่าที่ทำให้คนของเราต้องทนทุกข์ทรทนทุกข์เพราะความไร้ความสามารถของฉัน ไม่หรอกค่ะ แต่ต่างชินีแต่ท่านราชินีกันก่อนฝ่าบาทแค่ไม่เก่งในการทำสงครามเท่านั้นเองค่ะ ถึงจะเป็นการถึงจะเป็นการครองราชย์อย่างกระทันหัน แต่ฝ่าบาทได้ทำหน้าที่อย่างดีครบถ้วนแล้วนะคะ ขอโทษทีนะ คงต้องเดิน ขอโทษทีนะ คงต้องเลิกท้อแท้แล้ว แม่ทัพเลม่า ช่วยถ่ายทอดคำพูดนี้ให้กับทุกคนที การต่อสู้ครั้งต่อไปจะเป็นตัวกำหนดความอยู่รอดของเผ่าเอลฟ์ จงทำทุกอย่างที่ทำได้ซะ ทัพศัตรูมาแล้ว ครับ ว่าไงนะ แค่คนเดียว พวกนั้นคิดจะทำอะไรกันแน่ ทรงดูเลเวลของเจ้านั่นทีพะยะค่ะ เหมือนพวกนั้นจะพยายามจะลดจำนวนการเสียกองทัพโดยไม่ให้เรามุ่งเน้นความสนใจไปที่การโจมตีคนคนเดียว ละเลเวลเก้าสิบเอ็ด หรือว่าจะเป็นผู้กล้าที่ลือ ท่านแม่ทัพสั่งทุกหน่วยโจมตีไปที่ผู้กล้า ฝ่าบาทนั่นไม่ใช่ว่าเล่นตามแผนศัตรูหรอคะ ก็ไม่เถียงหรอก แต่ว่าเราไม่จำกัดไม่จัดการชายคนนั้น ในตอนนี้เราจะไม่มีโอกาสชนะเลย ทุกหน่วยมุ่งเป้าไปโจมตีไปที่มนุษย์คนนั้นคนเดียวซะ ระวังอย่างระวังอย่าโจมตีไปโดนพวกเดียวกันเอง ยิงได้ น่ารำคาญโคตร โถ่เว้ย หยุดสิ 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 เจ้านั่นไม่ชะงักเลย การโจมตีระลอกแรกจบลงแล้ว อย่าเพิ่งพักล่ะ ใช้เวทสำหรับการโจมตีระลอกที่สองซะ ได้เวลาแล้ว บุกเลย จัดการพวกมันก่อนที่จะร่ายเวทเสร็จ หน่วยป้องกันเคลื่อนไปด้านหน้า หน่วยโจมตี อย่าปล่อยให้ศัตรูเข้ามาใกล้ได้เด็ดขาด ถ้าละถ้าร่ายเวทสำเร็จแล้วก็เริ่มโจมตีทันทีได้เลย อย่ามัวอ้ำอึ้ง การโจมตีของศัตรูกำลังระดับละสาย นั่นหัวหน้าพวกมันสินะ ใครบาดเจ็บมาทางนี้ ฉันจะรักษาให้ค่ะ หน่วยโจมตีรักษาระยะห่างไว้แล้วค่อยๆถอยออกมา มาจากข้างบน ว่าไงนะ ถอยไปพะยะค่ะฝ่าบาท หนีไปพะยะค่ะ ฝ่าบาท แกคือหัวหน้าพวกเผ่าเอลฟ์สินะ หมายความว่าถ้าฆ่าแกทิ้งซะ ดินแดนนี้ก็ตกเป็นของเรา เฮ้อ ยุ่งยากชิบหาย รู้สึกแย่ชะมัดที่ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆน่ะ ช่างแม่งเหอะ ตายไปซะ อึก นี่เราต้องมาลงเอยแบบนี้ งั้นเหรอ ไปให้พ้นซะ หือ ลงแรงไปตั้งเยอะแล้วนะ ยังจะสร้างความรำคาญให้ฉันได้อีกหรอกเหรอเนี่ย พวกทหารเองก็ไร้ประโยชน์ชะมัด หือ อะไรกันวะ มาได้ทันเวลาพอดี